สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่องเลขเด็ดคนชอบคิด วันที่ 16 กันยายนงวดที่จะถึงนี้นะครับ ฝากให้ทุกท่านไว้พิจารณานะครับ ถ้าเราจะไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ฟันธงให้เลยนะครับ ให้ติดเลข 0 เลข 2 และเลข 8 นั่นเองนะครับ เลข 0 เลข 2 เลข 8 ให้ติดไว้ที่ตำแหน่งหลักหน่วยของรางวัลที่ 1 นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะจับคู่ 3 ตัวนะครับ เราจะมีหลักร้อยตัวหนึ่ง หลัก 10 ตัวหนึ่งนะครับ มาจับคู่กับเลข 0 2 8 เราจะได้ชุด 3 ตัวนะครับ 3 ชุดนั่นเอง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าคิดกันยังไงนะครับ แล้วท้ายคลิป เดี๋ยวจะฟันธงว่า 3 ตัววันที่ 16 กันยายนคิดได้ตัวไหนบ้างนะครับ วิธีการคิดการคำนวณตัวเลข ไม่ยากนะครับ ผมจะทำให้ดูจากวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ เลขก็ไปออกวันที่ 16 สิงหาคมนั่นเอง เรานำข้อมูลกองสลากที่ออกมานะครับ รางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง เลขหน้า 1 2 ท้าย 1 2 มาคำนวณในงวดถัดไปนั่นเอง วิธีการตั้งตัวเลข เราเรียกว่าหนามยอกเอาหนามบ่ง ช่องแรกจะเป็นหลักร้อย ให้เรานำหลักร้อยคือเลข 8 มาตั้งคำนวณนั่นเอง ตั้งแบบนี้นะครับ ตั้งเลข 8 เอาไว้ ช่องตรงกลางเป็นหลัก 10 เลขที่ออกคือเลข 5 เราก็ตั้งเลข 5 มาตั้งคำนวณนั่นเอง แบบนี้ ช่องสุดท้ายเป็นหลักหน่วย เราก็เอาหลักหน่วยมาตั้งคำนวณนั่นเอง แบบนี้นะครับ ออกตัวไหนก็ตั้งตัวนั้น ทีนี้จุดและตำแหน่งที่เราจะบวกกับตัวที่เราตั้งตรงนี้ ให้ทุกคนจำดีๆนะครับ ไปดูที่หลักร้อยก่อนให้วงไปที่หลักพัน วงไปที่หลักสิบและหลักหน่วยของรางวัลที่ 1 นั่นเอง มี 3 จุดนะครับ ส่วนหลักสิบให้วงไปที่หลักแสนรางวัลที่ 1 หลักสิบครั้งที่ 1 เลขหน้าและหลักร้อยที่ 1 เลขท้ายนั่นเอง ตำแหน่งสุดท้ายคือหลักหน่วยให้ทุกคนวงไปที่ หลัก10หลักหน่วย2ตัวล่าง บวกกันแค่นั้นเอง นะครับ วิธีการตั้งตัวเลข 1 5 2 บวกรวมแต้มกันนะครับจะได้8ให้มาตั้งตรงนี้ นะครับ8 2 8 บวกกันได้18ก็คือ8มาตั้งตรงนี้ อันนี้5บวก0ได้5นะครับเราก็มาตั้งคู่กับเลข2ตรงนี้ได้เลยนะครับแบบนี้ นะครับวิธีการบวกเลขเราก็บวกกันแบบนี้8บวก8ได้16ก็คือ6เพิ่มเป็น7เพิ่มเป็น8เป็น9และเป็น0นั่นเองนะครับครบ5ตัวเราก็หยุด หลัก10ก็เช่นกันนะครับบวกกันได้3เพิ่มเป็น4เพิ่มเป็น5เพิ่มเป็น6และเป็น7ครบ5ตัวเราก็หยุด ส่วนหลักสุดท้ายนะครับ ตรงนี้บวกกันได้7ตรงนี้ดูดีๆนะครับให้เอาเลข7นะครับ มาวางตรงกลางแบบนี้ แล้วให้ลบไป2แต้มนะครับจะเหลือ5และเพิ่มไป2แต้มจะเป็น9นั่นเองผมจะเขียนเอาไว้นะครับ ลบ2และบวก2นั่นเอง เอาตัวนี้มาวางตรงกลางนะครับ นี่คือหลักหน่วยที่เราฟันธงเอาไว้ ทีนี้หลักร้อยกับหลักสิบเลขทั้งหมดมี5ตัวนะครับเราจะเลือกมาหลักละ1ตัวเท่านั้น อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้เป็นเลข5นะครับนำมาบวก ส่วนหลัก10เป็นเลข6นะครับ เวลาบวกกันนะครับให้เอาตัวกลางตัวนี้มาบวกตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องบวกนะครับเราบวกไปแล้วนะครับ8บวก5นะครับได้เท่ากับเลข13คือ3นั่นเองนะครับพอได้3แล้ว ให้ทุกคนยืดไป5แต้มจะเป็น8นะครับบวกไป5แต้มนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เช่นกัน5บวก6นะครับได้11ก็คือ1นั่นเอง บวกไป5แต้มจะได้เท่ากับเลข6นั่นเอง แบบนี้ วิธีการเลือกตัวเลขนะครับ ให้เราดูฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เราเลือกตัวไหนที่ ซ้ำกันนะครับออกมานะครับอย่างเช่นงวดนี้เป็นเลข8นั่นเองจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ฟันธงไปที่หลักร้อย จะเป็นเลข6นะครับฟันธงไปที่หลัก10นั่นเองเราเลือกเลข8เลข6นะครับมาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ก็จะเป็น8 6 5นะครับ8 6 7แล้วก็8 6 9นั่นเองนะครับเลขก็จะได้งวดละ3ชุดแบบนี้ เราคำนวณ1สิงหาคมเลขไปออกวันที่16เลขที่ออกคือ8 6 5นั่นเอง เห็นไหมครับเลข 5 ตัวนี้เราเลือกถูกต้องคือเลข 8 เลือกถูกต้องเลข 6 หลักหน่วยมีเลข 5 ตัวหนึ่งนั่นเองแบบนี้มีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีก เราก็ไปเอาข้อมูลที่ออก งวดวันที่ 16 มาคำนวณต่อนะครับเพื่อที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 1 กันยายนนั่นเอง เหมือนเดิมนะครับเลขที่ออกหลักร้อยเป็นเลข 8 เราก็นำเลข 8 มาตั้งทำแบบนี้ หลัก 10 เป็นเลข 6 เราก็เอาเลข 6 มาตั้งทำหลักหน่วยเป็นเลข 5 เราก็เอาเลข 5 มาตั้งทำนั่นเองแบบนี้ จุดเดิมนะครับหลักร้อยนะครับวงไปที่หลักพัน หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนั่นเอง หลัก 10 วงไปที่หลักแสนนะครับหลัก 10 ครั้งที่ 1 เลขหน้าหลักร้อยที่ 1 เลขท้ายนั่นเอง และหลักสุดท้ายนะครับวงไปแค่ 2 จุดคือหลัก 10 หลักหน่วย 2 ตัวล่างรวมแต้มกัน นะครับ4 6 5 บวกกันจะได้เท่ากับ 15 ก็คือ 5 นั่นเองมาตั้งบวก 908 ได้ 17 ก็คือ 7 นั่นเอง ส่วนตำแหน่งนี้บวกกันได้ 9 นะครับมาตั้งตรงนี้ ไปบวกที่หลักร้อยก่อนบวกกันได้ 3 นะครับ 3 เพิ่มเป็น 4 4 เพิ่มเป็น 5 เป็น 6 และเป็น 7 นั่นเอง ครบ 5 ตัวนะครับเราก็หยุดตรงนี้ได้ 3 เหมือนกันนะครับ 3 เป็น 4 4 เป็น 5 เป็น 6 และเป็น 7 นะครับแบบนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับดูดีๆนะครับได้ 14 ก็คือ 4 นะครับ เรานำเลข 4 ตัวนี้ มาวางตรงกลางนะครับเป็นเลข 4 นะครับ 4 ถ้าลบ 2 แต้มก็จะได้เท่ากับ 2 นั่นเองนะครับถ้าเพิ่มไป 2 แต้มจะเป็นเลข 6 ตรงนี้ ให้เข้าใจกันนะครับลบ 2 นะครับแล้วก็บวก 2 นั่นเอง ทีนี้เราจะไปฟันธงหลักร้อยกับหลัก 10 มาวางข้างหน้าตรงนี้ ตำแหน่งอีกตัวหนึ่งตรงนี้ได้ 0 นะครับ ตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับ เดี๋ยวใครที่ได้สูตรไปแล้วนะครับ เราจะมีบอกว่าเอาตัวไหนมาวางนะครับเราจะส่งให้ทุกคนนะครับใครที่ชอบเสี่ยง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ฝั่งหลัก 10 ตรงนี้จะเป็นเลข 9 นะครับ เราบวกกันนะครับ8บวก0ตัวนี้ จะได้ 8 นะครับเพิ่มไป 5 แต้มนะครับจะได้ 3 นั่นเอง ตรงนี้บวกกันนะครับได้ 15 นะครับเพิ่มไป 5 แต้มจะได้ 0 นั่นเองนะครับ เพิ่ม 5 แต้มนะครับแบบนี้ ทีนี้ตัวที่เราเลือกออกมาก็คือตัวที่ ชนกันหรือว่าซ้ำกันนั่นเองหลักร้อยจะเป็นเลข 3 หลัก 10 จะเป็นเลข 5 นั่นเอง เราก็นำเลข 3 เลข 5 ตัวนี้นะครับ มาวางข้างหน้าหลักหน่วยก็จะเป็นเลข 3 5 2 นะครับ 3 5 4 และ 3 5 6 นั่นเองแบบนี้ 3 ชุด วันที่ 16 สิงหาออกวันที่ 1 กันยายนนะครับ 356 เห็นไหมครับ แบบนี้เราเลือกถูกต้อง 3 5 และก็ 6 มีตัว 1 แบบนี้ ไปลุ้นรางวัลที่ 1 ได้นะครับ 3 ตัวข้างหน้าเราก็ไปลุ้นกันเอาเองนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตามที่ผมทำให้ดูหวังว่าทุกท่านคงจะพอเข้าใจนะครับ วิธีการคิดนะครับ ไม่ยากนะครับ ตั้งเลขที่ออกแล้วนำตำแหน่งที่วงกลมมาตั้งบวกแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ใครสนใจนะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ให้ทักมาหาผมได้ตามเบอร์นี้ อันนี้เป็น ID Line นะครับ 0886796398 นั่นเอง ใครต้องการที่จะนำสูตรตัวนี้ไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ทักมาหาผมได้นะครับ สูตรที่ผมส่งไปให้จะมีความชัดเจนทุกตำแหน่งนั่นเอง รวมถึงจุดนี้ด้วยนะครับ จะบอกไปด้วยว่า เอาตัวไหนมาวางนะครับ เอาตัวไหนมาวางนะครับ เป็นเคล็ดลับสำคัญนะครับ ตัดตัวเลขเหลือแค่ตัวเดียวแบบนี้ทุกงวดนะครับ แต่ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ที่มาทำตรงนี้ผมไม่ได้มาชักชวนหรือไม่แนะนำให้ใครไปเล่นนะครับ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับ เพราะฉะนั้นรับเฉพาะใครที่ชอบซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้น ผมจะส่งสูตรไปให้นะครับ สนใจก็ทัก ID Line มานะครับ ทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากัน เรามาดูวันที่ 16 กันยายนกันนะครับว่าในแต่ละหลักมีเลขตัวไหนบ้าง หลักร้อยเป็นเลข 3 นะครับ เราก็ตั้งเลข 3 เข้าไป แบบนี้ หลัก 10 เป็นเลข 5 นะครับ ตั้งเลข 5 เข้าไปแบบนี้ หลักหน่วยเป็นเลข 6 นะครับ ตั้งเลข 6 แบบนี้ จุดเดิมนะครับ หลักพัน หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ หลักแสน หลัก 10 ครั้งที่ 1 เลขหน้าร้อยที่ 1 เลขท้ายนั่นเอง และ 10 หน่วย 2 ตัวล่างบวกกันนะครับ อันนี้ได้ 4 นะครับ มาวางได้เลยนะครับ ตรงนี้ 6 5 6 6 5 11 บวก 6 ได้ 7 นั่นเองนะครับ ตรงนี้ได้ 8 นะครับ หลัก 10 นะครับ เรามาดูที่หลักร้อยก่อนนะครับ 0 1 2 3 และก็ 4 นั่นเองมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นะครับ ตรงนี้บวกกันได้ 3 นะครับ 4 5 6 แล้วก็ 7 นั่นเองนี่คือหลัก 10 ส่วนหลักหน่วยที่เราฟันธงนะครับเป็นเลข 0 นะครับเรานำเลข 0 ตัวนี้ มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ 0 แล้วลบไป 2 แต้ม 0 คือ 10 นะครับลบ 2 จะเป็นเลข 8 แล้วเพิ่ม 2 ก็จะเป็นเลข 2 นั่นเองเพราะฉะนั้น ฝากให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะครับ ถ้าเราจะไปเลือกหวยรัฐบาลหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้ติดเลข 8 0 2 เอาไว้ในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ที่ผมได้ฟันธงไว้ให้นะครับ 0 2 8 นั่นเองนะครับ ส่วนหลักร้อยกับหลัก10นะครับให้ติดเลข 5 ตัวนี้เอาไว้ หลัก10ก็เช่นกันนะครับ แต่ทีนี้ เราจะเลือกตัวเดียวเท่านั้นนะครับ สูตรที่ผมส่งไปจะมีบอกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ คือเลขตัวไหนนั่นเอง แล้วนำมาบวกกันนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไป 5 แต้ม จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ที่ชนหรือว่าซ้ำกันนะครับนำมาวางข้างหน้าตรงนี้ จะเป็น 3 ตัว 3 ชุดนั่นเอง ทีนี้ถ้าจับคู่ทั้งหมดอันนี้ผมจับคู่เป็นตัวอย่างนะครับ 0 1 2 3 4 จะเป็นหลักร้อย 5 ตัวนี้ยังไม่ตัดนะครับถ้าจะตัดก็เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้น 3 4 5 6 7 อันนี้ทั้งหมดนะครับยังไม่ตัดถ้าตัดก็เหลือแค่ตัวเดียว และ 028 นะครับหลักหน่วยที่เราฟันธงเอาไว้นั่นเอง คือถ้าตัดแล้วเหลือตัวเดียว จะเป็นชุดไหนแค่นั้นเอง3ชุด3คู่นะครับหลักร้อยมีตัวเดียวมาวางตรงนี้ นะครับ ใครสนใจสูตรนะครับ 0886796398 นะครับเป็น ID Line นั่นเองนะครับผมจะส่งสูตรไปให้ และจะบอกด้วยว่าตัวนี้ เอามายังไง นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับผมช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกงวดนะครับเรามาลุ้นกันนะครับวันที่ 16 กันยายนงวดที่จะถึงนี้ชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเลขเด็ดคนชอบคิด นะครับมีสูตรดีๆมากมายนะครับมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ เรียนรู้กันนะครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ สวัสดีครับ